ในวันที่สอง เมื่องานวิวาหมงคล เนื่องในการเสด็จเข้าพระตำหนักอภิเษกของนันทราชกุมารกำลังเป็นไปอยู่ พระศาสดาได้เสด็จไปยังตำหนักของพระราชกุมารนั้น ทรงให้พระราชกุมารถือบาตร เพราะมีพระประสงค์จะให้บวช ตรัสเรื่องมงคลแล้ว เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะหลีกหนีไป นางชนบทกัลยาณีเห็นพระราชกุมารกำลังเสด็จไป จึงทูลว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า พระองค์ควรเสด็จกลับมาโดยด่วน แล้วชะเง้อแลดูฝ่ายพระราชกุมารนั้น ไม่อาจทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้ารับบาตรคืนไปได้ เสด็จตามไปยังวิหาร ทั้งที่ใจไม่ปรารถนาเลย ในวันที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้นันทราชกุมารบรรพชาแล้ว ซึ่งในภายหลัง พระนันทะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นพระผู้เลิศกว่าภิกษุสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย